เมนูวันนี้นำเสนอเนื้อย่างเนยนะคะ ทานกับผักลวก ผักตัวนี้จะเป็นยอดถั่วลันเตา เพิ่งเคยกินแบบครั้งสองครั้งนี่เอง ไม่ค่อยเห็นขายนะเนี่ยซื้อจากตลาด พอเห็นก็แบบรีบซื้อเลย แล้วราคาก็ค่อนข้างแรงนะ ฉันก็เอามาเด็ด เอา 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 พูดอะไรอ่ะ เด็ดก้านแข็งๆเขาออก แล้วก็ไปล้างน้ำ สามสี่รอบ เสร็จแล้วก็เอาไปลวกนะคะ ลวกแค่แป๊บเดียว เพราะว่าก้านเขาต้นเขาอะอ่อนมากบางๆ แล้วก็จะเอามาแช่น้ำ ปั้นน้ำออกให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ ฉันจะเอาไปปรุงรส คล้ายๆ ปวยเล้งน้ำมันงา แล้วก็กระเจี๊ยบที่เคยทำอ่ะ ใส่ฮอนซยุเข้าไป แล้วก็อันนี้ เอ่อ น้ำมันงา แล้วก็งาขาวคั่ว งาคั่วตัวนี้เพิ่งเคยได้กินเธอแค่เปิดขวดมากลิ่นหอมมาก แล้วก็ปรุงแค่นี้ สามอย่าง เสร็จแล้วก็หยุมๆให้เข้ากัน หรือว่าใครอยากได้รสชาติอะไรแบบเออมากกว่านี้ก็ใส่พริกป่น ใส่กระเทียมอะไรเงี้ยได้เลย สำหรับใครที่กินผักไม่เก่งลองเอาไปทำดูนะคะ อร่อย ส่วนเนื้ออันนี้จะเป็นส่วนของน่องลายนะคะ ซื้อที่ตลาดเขียงเนื้อ อันนี้เหลือมาจากวันก่อนทำแกงอ่อม คือซื้อมาเยอะเลย แล้วก็ให้ร้านเขาแบบหั่นมาให้ บอกเขาว่าเออเอามาทำแกง เขาก็จะแบบซอยสไลด์อะไรอย่างเงี้ยมา แต่ไม่เหมือนกันสักชิ้นเธอ แบบชิ้นหนามาก ฉันก็เอามาตัดตัดให้มันเล็กลงพอดีคำนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำ เอามารวนกระทะ ไม่ต้องใส่น้ำน้ำมันเลยเธอ เนื้อมันก็แบบเนี่ย พอเอาไปล้างน้ำมันก็จะเยอะหน่อย ปรุงง่ายๆ แค่สองอย่าง เกลือกับพริกไทย คือเอาจริงๆอ่ะไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรที่เหลือเนื้อที่เหลือเนี่ย คือถ้าจะเอาไปแกงอ่อมอีกก็มันไม่มีผักใส่แล้วอ่ะ แล้วน่องลายก็เห็นเขาทำอะไรก็มีลวกจิ้ม มีแกงอ่อมที่เห็นก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าเออถ้าลวกจิ้มมันยังไง ทำแจ่วยังไง มันเออมันอาจจะแบบไม่ใช่สายฉันก็เลยนี่เลย มาย่างกระทะ <laughs> แล้วก็ใส่เนยนะคะ พอน้ำแบบแห้งก็ใส่เนยเข้าไปผัดให้มันมีกลิ่นหอม จริงๆมื้อนี้ว่าจะไม่ได้กินข้าวนะ แต่เนื้อหอมมากไม่ไหวตักข้าวมาเลยค่ะ คือเนื้อมันเยอะว่าจะกินแต่เนื้อ แต่ทีเนี้ยพอกินข้าวแล้วก็แบบว่าเออแบ่งเนื้อออกให้มันเป็นสองที่ ก็จะประมาณแบบมื้อละสองร้อยกรัมอะไรอย่างงี้ ตามด้วยอะโวคาโด มื้อนี้ก็ถือว่าเครื่องปรุงน้อยนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันขาดพริก มันไม่มีความเผ็ด แต่ไม่ต้องเผ็ดทุกมื้อก็ได้นะเธอ และที่ขาดไม่ได้นี่ค่ะ signature โรยงาเข้าไป อร่อยไม่อร่อยไม่เป็นไร หน้าตาอาหารต้องดี